เอาใจวัยรุ่นสายประหยัดกันนิดนึงค่ะ บอกได้เลยนะคะ เป็นรถที่หน้าตาวัยรุ่น แล้วก็วัยรุ่นเนี่ยผ่อนไหวแน่นอน เพราะว่า สอง คันนี้เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทค่ะ ไม่รู้จะเริ่มคันไหนดี วันนี้มาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวจำเริ่มจากคันสีดำคันนี้ก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Mazda สอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ตัว E ซีดานมาในปี สองพันยี่สิบ สีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าด้านหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าดีไซน์ค่อนข้างสวยแล้วก็ดูหรูมากๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างค่ะจำให้ล้อแม็กไปเลย หนึ่ง ชุดพร้อมยางปีใหม่นะคะสำหรับล้อแม็กแบบนี้หล่อๆเลยนะ ไฟเลี้ยวมาในโคมกระจกให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ถึงจะเป็นรถสีดำแต่รอยขนแมวเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยเลย ด้านหลังค่ะ ลูกค้ามาด้าเนี่ยจะบอกเลยว่าด้านหลังคือเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดีไซน์ในส่วนของไฟเนี่ยค่อนข้างสวย เดี๋ยวจ้ำพาชมในส่วนของด้านในสักนิดนึงค่ะ เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่อยากได้ภายในที่หรูหราจะบอกเลยว่ามาด้าเนี่ยเขาทำถึงมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรนะคะ เลขไมล์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้งานปกติเลย ได้พวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ ระบบ push start ให้แล้วเรียบร้อย มีระบบกันลื่นไถลมาให้นะคะ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานออโต้ในส่วนของด้านคนขับนะคะ คอนโซลกลางนะคะ เครื่องเล่นความบันเทิงให้มาเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนค่ะ แล้วก็ระบบแอร์ตัวนี้นะคะ จะเป็นแอร์แบบ manual นะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ จะอยู่ในส่วนของด้านล่างนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้มีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ความสนุกในการขับขี่จะบอกได้เลยว่า Mazda ตัวนี้นะคะ ขับขี่สนุกแน่นอนค่ะ ถัดมาในส่วนของเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าแล้วก็มีลวดลายในส่วนของกราฟิกตัวด้านตรงกลางแบบนี้นะคะ มีลูกเล่นในส่วนของเบาะนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยทรงสปอร์ตมากๆเลยนะ ภายในจำรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถที่ดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบนี้จะบอกเลยว่า Mazda นี่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ถึงจะเป็นรถซีดานนะคะ แต่ว่าด้านหลังนะคะ นั่งได้สบายแน่นอนค่ะ ผู้โดยสารเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ นี่คือด้านในนะคะ ด้านนอกว่าสวยแล้วด้านในก็สวยกว่าค่ะสำหรับใครที่ชอบมาด้าจะบอกเลยว่าคันนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วมาดูคันถัดมาค่ะ สีแดงเบอร์รี่เลยนะคะ สีสันสวยสดใสมากๆเลยนะสำหรับน้องๆนักศึกษาท่านไหนอยากจะขับไว้ใช้ในรั้วมหาลัยนะคะ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ประหยัดน้ำมันด้วย คันนี้เป็น Suzuki Swift เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล ค่ะ มาในปี สอง องพันยี่สิบเอ็ด ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยนะ สีแดงเบอร์รี่แบบนี้นะคะ ลูกค้าหูเห็นไหม ไฟหน้าค่อนข้างที่จะใสมากๆ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าจะตัดด้วยโครเมียมชุดแต่งสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะได้ยางปีใหม่ แล้วก็ล้อกระทะแบบมีฝาครอบมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวมาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะ ระบบ smart keyless นะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของด้านหลังจำชอบไฟหลังของเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็สาวๆท่านไหนนะคะที่เฮ้ยเสื้อผ้าเยอะหรือว่าของที่จะแบบไว้ไปถ่ายรูปที่คาเฟ่เยอะคันนี้จะบอกเลยว่ารองรับได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าด้านหลังของเขานะคะเบาะสามารถพับแยกได้ด้วยนะ แล้วก็พื้นที่ในการใช้สอยนะคะ ถึงจะเป็นรถไซมินิแต่ว่าคันนี้จุของได้ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าในส่วนของด้านฝาท้ายเขาค่อนข้างที่จะเอ้ยนูนขึ้นมานะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยนะคะ เข้ามาในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้าด้านในจำถือว่าเป็นรถไซส์เล็กที่ด้านในเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็นั่งสบายมากๆเลยนะ เลขไมล์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะสำหรับคันนี้เป็นระบบ push start ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีทั้งโหมดการลื่นไถลแล้วก็ auto off นะคะ แล้วก็ได้พวงมาลัยแบบ multifunction ไปเลยค่ะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ฟังก์ชันลูกเล่นความบันเทิงให้มาแบบครบเลย แล้วก็จำชอบตรงนี้มากๆของ Suzuki Swift นะคะ ในส่วนของนี่หน้าจอแอร์นะคะ จะเป็นแบบวงกลมๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถอ่า ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ จะอยู่ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่วางแก้วให้ถึง สอง จุด ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะเนี่ยก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็รับกับสรีระของผู้โดยสารได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ มีลวดลายในส่วนของตรงกลางด้วยนะ ถึงจะเป็นรถ ห้า ประตูลูกค้าด้านหลังก็นั่งสบายเช่นเดียวกันนะคะ ไม่อึดอัดแน่นอนใครที่มองหารถไซส์เล็กๆ น่ารักน่ารักขับในเมืองจะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ สวยทั้งด้านนอกแล้วด้านในเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะจะบอกได้เลยว่าราคาคือดีมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ สอง คันนี้นะคะ ลูกค้าราคาเท่ากันเลยนะคะ เลทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ของเรามีทั้งหมด สี่ สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาหน้าร้านไม่เป็นไรค่ะ เรามีช่องทางเพจนะคะ ทั้งหมด ห้า เพจเลยค่ะ มีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีของเราไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ซัมด้วยนะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย